บรรยากาศตอนค่ำค่อยลอยลมเนาะ สวัสดีเนาะเพื่อนๆมื้อนี้ ส่องเกษตรไทบ้านก็มาถ่ายคลิป การปลูกฟักแฟงเนาะ ไอ้นี่ในงานหน้า หน้าติดหวยเนาะ ก็เลยว่า มีโอกาสก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเรียบร้อยก็ จะปลูกแฟงรอบนี้ ฟังทั้งนั้นสิปลูกหยังค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับปลูกแฟง ในมื้อนี้กะ มื้อนี้เดินสายน้ำหยด แล้วก็ ขุดหลุมจัก เดี๋ยวจะขึ้นระบบน้ำก็คือ พี่น้องเห็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะ ที่ใส่พลังงานโซลาร์เซลล์ดึงน้ำขึ้น เพื่อ สะดวก ประหยัดสบายกว่าเก่าเนาะ บ่ต้องใส่น้ำมัน ไถนี่ก็สองรอบแต่ว่าดินให้หน้าเนาะพี่น้องมันก็สิมี หัวเฟี้ยงหัวหญ้าอ่ามันก็ดี เป็นก้อนคลอแคแลเฮ็ดยากอยู่ดอก ระยะหลุมที่ผมปลูกรอบนี้จะทดสอบใหม่เนาะ ผมจะเฮ็ดห่างกันอยู่ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งเมตรเนาะ ระยะ ระยะแถวนี่ก็ประมาณสี่เมตรได้ เฮ็ดรอบนี้ ก็เป็นการเฮ็ดหาเนาะพี่น้อง การเกษตรการปลูกพืชบ่ตายตัวเนาะ เคยปลูกแล้วระยะห่างระยะ ระยะนี่สามเมตรสี่เมตรก็เคยปลูกแล้ว บัดนี้ลองยับ ที่กว่าเก่าเนาะ ว่าผลผลิตเขาจะเป็นจั่งใด ทางนี้กะ แม่บ้านกะกำลัง ไล่สายอยู่ ระยะให้หน้าให้นี่ประมาณไล่ ไล่กล้วยดอกพี่น้อง ความยาวนี่ได้หกสิบเมตรห้าสิบหกสิบเมตรได้ แต่ความกว้างประมาณหนึ่งเซนเนาะสี่สิบเมตร ทั้งนี้ประมาณหกสิบเมตร ได้แปดแถว ซื้อในแฟงมากกับประมาณ หนึ่งกระป๋องเนาะ ราคาตามท้องตลาด ก็ห้าร้อยกว่าบาทเกือบหกร้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาฝากเป็นแนวทางเนาะสำหรับพืชหนาแล้ง ถ้ามีระบบน้ำก็ สนใจก็ลองทดสอบทดลองเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปเกษตรไทบ้านก็เกี่ยวกับการเกษตรเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับ ผู้เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณครับ บรรยากาศก็ดีดี